แต่ผมจะไปซื้อเครื่องนี้ไปเซอร์ไพรส์ทีมงาน แต่ทีเนี้ยผมอ่ะจะให้แบบว่าปกติไม่ได้ คือให้ทุกคนทายก่อนว่าผมจะเอาเครื่องสีอะไรดี ตัวเท่าไหร่ฮะ สองหมื่นหก เฮ้ย จิ๊บจิ๊บเอาเปล่า งั้นไม่ขายดีกว่า งั้นพี่ยกให้เราเลยแล้วกัน กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผม ก็วันนี้นะทุกคนเราไม่ได้แบบจะมาขับมอไซค์หรือว่าอะไรนะ วันนี้เราจะแหวกแนวนิดนึงเป็นคอนเทนต์แบบที่เราต้องทำคือเป็นคอนเทนต์ที่เราจะไปซื้อ iPhone เว้ย ทีเนี้ย iPhone สิบสอง มันเพิ่งออก ไม่ได้เพิ่งออกดิ เปิดจองไปแล้ว แล้วมันเพิ่งเปิดตัวให้รับเครื่องวันนี้ นี้เราก็เลยแบบว่าแต่คือผมจะไม่ได้ซื้อให้ตัวเอง แต่ผมจะไปซื้อเครื่องนี้ไปเซอร์ไพรส์ทีมงาน ว่าผมจะซื้อโทรศัพท์ iPhone สิบสอง ให้เขานะครับ ให้ทีมงานคนนี้นะฮะ ก็ถามว่าทำไมถึงซื้อให้ทีมงานก็คือเหมือนกับว่าผมจะบอกว่าเป็นประมาณว่าเหมือนแบบเป็นโบนัส เป็นโบนัสเป็นแบบว่าคือเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงซื้อให้ทีมงานคนนี้ เออ แต่ทีเนี้ยผมอ่ะจะให้แบบว่าปกติไม่ได้แบบว่าจะจะแบบเหมือนแบบเอ้ย พี่ซื้อโทรศัพท์ให้อะไรเงี้ยไม่ได้ ผมก็เลยจะบอกว่าคือผมพูดกับน้องไปว่าผมอ่ะจะทำคอนเทนต์แบบว่าผมไปซื้อ iPhone แล้วให้น้องไปถ่ายให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยคือที่น้องเขารู้ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยผมก็คือตั้งใจคือตอนหลังเนี่ยจะซื้อเครื่องนี้ให้น้องเขานั่นแหละ แต่คือน้องเขารู้ว่าเออพี่ซูมจะไปถ่ายคอนเทนต์แบบซื้อ iPhone นะอะไรเงี้ยก็คือเดี๋ยวเราจะไหลตามน้ำไปตอนนี้กำลังจะไปรับน้องเขานะครับ ก็เดี๋ยวไปรับน้องเขาเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดู reaction ตอนสุดท้ายกันว่าเราจะยื่นโทรศัพท์เครื่องนี้ให้อ่ะพี่ไม่เอาดีกว่าให้น้องดีกว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องมันจะพูดว่ายังไง ไปดูกันนี่นะทุกคนน้องมันมาแล้วเดี๋ยวเราต้อง reaction ใหม่แบบว่าเดี๋ยวต้องเปิดคลิปใหม่เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจับโปได้ ก็ตอนนี้ทุกคนเรากำลังแบบว่าอยู่ตรงเนี้ยมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วประมาณสี่สิบห้านาทีแล้ว ผมอยากจะถามทุกคนว่าคือเขามารับ iPhone กันหรือเปล่าครับ ที่แบบว่ารถติดขนาดนี้หรือมันติดกันอยู่แล้วที่พารากอนนะ ฮะเขามารับ iPhone กันแน่ๆเลยใช่ไหม
เป็นไปได้
เออวันนี้วันศุกร์ใช่ป่าวะ
ใช่ครับ
เออวันนี้วันศุกร์แสดงว่าเขาอาจจะแบบพาครอบครัวมากินข้าวกันอะไรเงี้ยเออก็ ตอนนี้ประมาณเกือบชั่วโมงผมว่าน่าจะประมาณชั่วโมงนึงพอดีอะที่อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันตอนซื้อ iPhone ไปดูกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปซื้อนี่น้องกายอยู่ข้างหน้านะฮะก็เหมือนตอนนี้มันก็ยังไม่รู้ว่าเรา เราจะซื้อ iPhone ให้มันนะตอนนี้มันก็ยังแบบ คิดว่าเราจะซื้อโทรศัพท์ ของเราเอง ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปรับโทรศัพท์นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่ เราจะรับโทรศัพท์แล้วคือจริงๆเราจะรับที่นี้ใช่ไหม ใช่ปะไม่ใช่
เอาไม่
เราจะรับที่ เจ Mart แต่ เอ เอส ก็เข้าได้นะครับคือผมใช้เครือข่าย เอ เอส นี่แหละแต่ทีนี้มันมันสิทธิ์เต็มเราก็เลยต้องมารับที่ เจ Mart นะครับก็คือมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ เอ เอส นี่แหละก็เดี๋ยวเข้าไปรับเครื่องกันเลยดีกว่าว่า คือให้ทุกคนทายก่อนว่าผมจะเอาเครื่องสีอะไรดีกายว่าพี่จะเอาสีอะไร สีดำ สีใหม่มันสีอะไรนะน้ำเงินใช่ป่ะเดี๋ยวรอดูให้ทุกคนทายคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าผมจะเลือกโทรศัพท์ iPhone สิบสอง สีอะไรนะครับก็เดี๋ยวไปรับโทรศัพท์มันก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าโทรศัพท์เป็นยังไงบ้างหรือว่าเราจะแบบว่าซื้ออย่างอื่นด้วยดีว่ากายแบบว่า iPhone อย่างเดียวมันไม่พอว่ากายอยากได้อะไรไหมแบบว่าเอ่อ iPhone iPad อันนี้ไม่ใช่ iPad อันนี้ Galaxy หรือว่าจะเอาแบบลำโพงไหมครับเอาลำโพงไหมครับมามามาอะไรนะ
อันนี้ มาเชลมาเชล
มาเชลมาเชลลำโพงมาเชลนะครับตัวเท่าไหร่ฮะ สองหมื่นหกเฮ้ยจิ๊บจิ๊บเอาเป้า เอาเป้าตัวละสองหมื่นหก
ไม่ไหวว่ะพี่
หรือว่าจะเอาตัวละหมื่นหนึ่งพอ
เอาหมื่นก็พอพี่
เอาหมื่นอ่ะเดี๋ยวซื้อให้เอาไหมเอาไหม
เอาพี่เอา
เอาเลยใช่ไหมอันนี้อันนี้อันนี้น่าจะหมื่นหมื่นหมื่นหนึ่งอันนี้น่าสองหมื่นหกเอาตัวไหนเลือกเลย
อืมตามขนาดเหรอพี่ราคาตามขนาดเหรอ
เออตามขนาด ก็เหมือนเหมือนในตู้อ่ะ ก็ไซส์ S ก็ถูกหน่อยแต่ถ้าตัวท็อปมันก็แพงอะไรเงี้ยตัวท็อปมันเหมือนไซส์ไลน์ เอออารมณ์ประมาณนี้ก็จะแพงหน่อยเป็นตัวท็อปอะไรเงี้ยครับหรือว่าจะเอาอุปกรณ์ GoPro อะแดปเตอร์มียังอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์หูยแพงว่ะ
เฮ้ย อืมตัว GoPro ยังไม่มีเลยพี่
เอาอยากได้ GoPro ก่อนใช่ไหมคือเห็นกายถ่ายคลิปแบบว่าทำช่อง YouTube ใช่ไหมช่องทีรุตฝากติดตามด้วยนะครับช่องทีรุตนะครับแต่น้องยังไม่มีกล้องเลยเอาไหมสักตัวไหม
ใช่ครับ อืม
อ่ะเอาเลยเอ้ยเอาเลยไหมล่ะเอาตัวนี้เลยไหมเอาเลยปะ
อืม
ของปลอม <laughs> ที่ของปลอม
อ๋อนี่ของปลอมเหรอะครับ
เออของปลอมของปลอมก็ซื้อเลยไหมล่ะขโมยเอาเลยดีกว่าเข้าเอาเข้ากระเป๋าปุ๊บปั๊บปั๊บ เอาไหมเอาไหม
อย่างเซียนอะอย่างเซียน
เออ เออจับเข้าเลยหรือเอาเคสก็พอหรือยังไงเดี๋ยวเราไปดู iPhone นะดีกว่าตอนนี้ก็ประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้เดี๋ยวดูว่าเราจะซื้ออะไรบ้าง แต่น่าจะซื้อแค่ iPhone แหละไม่มีตังค์แล้วหมดตูดไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็แบบว่าได้มาแล้วนะแบบว่า iPhone สิบสอง mini ใช่ไหมสีนี้นะทุกคนใครทายสีไหนไว้คือเราซื้อสีน้ำเงินนะครับก็ซื้อสีนี้คืออยากจะบอกว่ากล่องแม่งเล็กกว่าเดิมมากๆสายอะไรนะอะแดปเตอร์ไม่ให้ฮะ
ใช่ ใช่ครับ
อะแดปเตอร์ไม่ให้ให้เราไปซื้ออะแดปเตอร์เองด้วยเดี๋ยวหลังๆก็เดี๋ยวสิบสาม สิบสี่ผมว่ามันก็คงให้แต่ตัวเครื่องแหละครับทั้งนั้นนะ ก็เดี๋ยวต้องไปติดฟิล์มก่อนเดี๋ยวจะไปติดฟิล์มกันแล้วเดี๋ยวว่ากันว่าเราจะเอาไงต่อ นี่นะทุกคนเราก็ได้แล้วเรียบร้อยนะครับคือต้องบอกว่ากล่องแม่งเล็กมากกล่องแม่งแค่นี้เอง แบบว่าไม่ใหญ่เลยนะเดี๋ยวแกล้งน้องมันดีกว่าเดี๋ยวลองโยนกล่องให้มันนะมันจะรับได้เปล่า กาย <laughs> เฮ้ยถือไม่ได้อะไรเนี่ยมีโทรศัพท์อยู่ข้างในนะเว้ย
โอ้ยเหี้ย
อะไรเนี่ยทำไมรับไม่ได้วะ
โอ้โหใครจะไปรับได้
เราเล่นเราเล่นไม่มีโทรศัพท์ไม่มีโทรศัพท์หรอกแก
เออผมเฮ้ย เฮ้ยแต่มัน
เออไม่มี
โอ้โห
แกล้งเล่นแกล้งเล่นไปเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ iPhone mini เขาบอกว่า iPhone ที่เบาที่สุดในโลกนะครับก็เดี๋ยวจะไปถ่ายถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้โทรศัพท์มาที่เรียบร้อยนะครับคือตอนนี้ต้องบอกว่าผมไปรับโทรศัพท์ตั้งแต่เที่ยงตอนนี้ตอนนี้ประมาณบ่ายสามแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลยคือต้องมากินข้าวก่อนนะครับนี่ก็จะให้ดูว่าโทรศัพท์ที่ไปรับมา เป็น iPhone สิบสอง mini นะครับ สีน้ำเงินนะก็รูปทรงก็ประมาณนี้คือเราจะไม่ได้แบบว่ามาทำคอนเทนต์รีวิวอะไรแต่ก็ให้ดูแบบเผินๆพอที่เลือกเป็นตัวนี้ก็แบบคือไอ้เครื่องนี้มันใหญ่แล้วไงเครื่องนี้มันใหญ่แล้วก็เลยอยากได้แบบเล็กๆนะครับใช้เครื่องหนึ่งนะแต่ทีเนี้ยประเด็นคือผมไม่ชอบสีมันตอนแรกนึกว่าสีมันจะโอเคกว่านี้ขายดีปะ
ขาดทุนยับเลยนะพี่
ก็เผื่อคนที่แบบว่าจองแล้วเขายังไม่ได้แล้วรีบใช้เครื่องไงขายดีกว่า
เพราะพี่ยังไม่ได้ใช้ด้วย
เออยังไม่ได้ใช้เลยเอาไงดี งั้นไม่ขายดีกว่างั้นพี่ยกให้เราเลยแล้วกันยกให้เราเลยเอาไหม iPhone สิบสอง
เนี่ยเนี่ยตลกตลกตลก
เอา
ตลก
จริง อ่ะจริงๆอันนี้ยกให้จริงๆ
แล้วพี่ไปติดฟิล์มมาแล้วด้วยนะ
เออก็เพิ่งไปติดฟิล์มมาเลยคือจริงๆอ่ะเฉลยแม่งเลยแล้วกันคือจริงๆวันเนี้ยที่พี่บอกกายว่าพี่อย่ามาซื้อ iPhone สิบสอง ทำคอนเทนต์ iPhone สิบสอง ใช่ไหมพี่ก็เลยแบบว่าจริงๆพี่คุยกับคนดูไว้ว่าจริงๆพี่ไม่ได้มันจะมาซื้อเองแต่พี่จะทำคลิป เซอร์ไพรส์เรา คืออันเนี้ยจริงๆพี่ตั้งตั้งใจจะซื้อให้เราเอาไปเลย ให้
ตลกแล้วนี่ตลกแล้ว
ถือว่าไอ้นี่ไงถือว่าเป็นแบบโบนัสโบนัสปลายปีแบบว่าที่ช่วยถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
เนื่องในโบนัสช่วยถ่ายคลิป
เออโบนัสเป็นโบนัสไปแต่คือแบบแต่คือแต่คือมันอาจจะไม่
แค่นั้นเลยแค่ถ่ายคลิป
top สุดแต่พี่ก็แบบซื้อให้ดีกว่า ก็ไม่ top สุดก็สองหมื่นกว่าละไอ้เหี้ย มันแพงไปกว่าโทรศัพท์สมัยนี้นะ จริงๆอ่ะคือที่พี่ตั้งใจคือคือที่ผมบอกทุกคนไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเหตุผลอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมจะซื้อให้เขานะครับคือเหตุผลนี้หยิบโทรศัพท์เครื่องเดิมออกมา
เครื่องผมอะโทรศัพท์ผมอะ
เออ หยิบออกมา
นี่ไงโทรศัพท์ผม
พลิกอีกด้านหนึ่งหนึ่งพลิกมาเลย ดูโทรศัพท์มันดิทุกคนคือคือแบบ คือแบบมันไม่ได้เนี่ยดูดิ มันคือประเด็นคือแบบว่าเวลาแบบมันหยิบโทรศัพท์ออกมานะคือทีมงาน Wheel Addict มันจะหน้าจอแตกแบบนี้ไม่ได้อันนี้คือเป็นประเด็นหลักสำคัญที่ผมคิดว่าเออน้องมันควรจะซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับก็เลยแบบว่าซื้อ เครื่องใหม่ให้มันเพราะว่าเครื่องนี้หน้าจอแตกแล้วนะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ ซื้อให้ดีกว่า และประเด็นสำคัญคือนี่คลังรูปแบบว่าสาวๆพริตตี้ที่เราคุยงานไว้อะมันคุยผ่านเครื่องนี้
แบบนี่นี่เวลาเปิดรูปผู้หญิงเวลาเปิดรูปผู้หญิง
อ่าเวลานี่ใครเนี่ย
องุ่นองุ่น
โอ้ย องุ่นนะเปิดวาร์ปด้วยเปิดวาร์ป <laughs> เออเวลาดูหน้าผู้หญิงมันไม่ชัดนะทุกคนคือเหตุผลเวลาแบบเออก็เลยซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้เวลาเอารูปสาวๆให้ผมดูจะได้แบบว่าน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้คือรูปมัน drop ลงไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพราะใช้โทรศัพท์มึงเนี่ย
ผมให้แปดสิบเลย
จริงๆคือผมมาตั้งใจซื้อสีนี้ให้น้องมันอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารถน้องมันสีน้ำเงิน
หมวกกันน็อกก็น้ำเงิน
เออรถมันมันคือมันชอบสีน้ำเงินนะครับก็เลยแบบเออสีนี้แหละเหมาะสุดแล้ว ทำไมทุกคนถามว่า ทำไมไม่เอา Pro Max ทำไมไม่ซื้อ Pro ให้สีน้ำเงินเหมือนกัน คือน้ำเงินมันน้ำเงินคนละแบบไง น้ำ
เปล่าไม่มีตังค์
เออมันไม่มีตังค์อันนี้น้ำเงินคนละแบบต้องพูดแบบเก๊กไว้ก่อน
ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ อ่าใช่
จริงๆหลักๆคือกูไม่มีตังค์ไอ้สัสคือข้อดีของเครื่องนี้ก็คือเบาที่สุดในโลกแค่นั้นแหละครับที่เหลือผมหาข้อดีมันไม่ได้เลย
ใช่
โอเคก็ได้เป็นคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์ที่แบบว่าซื้อโทรศัพท์ให้น้องนะครับมาแบบเซอร์ไพรส์น้องอะไรอย่างนี้แต่อาจจะไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นปีที่แล้วเราแกล้งแฟนด้วย iPhone สิบเอ็ด ไปแล้วลองกลับไปดูได้นะครับก็ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากไปติดตามน้องทีรุตด้วยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย